สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ เรายังคงพามาติดตามเจ้าก้านยาวครับ กับภารกิจกบสระครับ ไอสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือกลัวดินสไลด์ฮะ นี่มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็นำเศษปูนมารองพื้นชั้นล่างครับก้นบ่อ แล้วตามด้วยเศษไม้ฮะนี่ฮะยังมีเศษต้นมะพร้าวท่อนไม้เราก็จะเอามาโปะกันไว้ฮะพวกเศษหญ้าแล้วก็ถมทับไปแล้วครับ อย่างที่เห็นครับเศษปูนนะอยู่ชั้นล่างเลยนะ เอาเศษปูนมาแล้ว แล้วก็มาเกลี่ยให้มันได้ความกว้างตามที่เจ้าของได้ซื้อที่ไว้นะ ว่ามันถึงแค่นี้ แล้วเราก็ให้เจ้าก้านยาวย่ำไปย่ำมาฮะ หลังจากนั้นเราก็นำเศษหญ้าเศษไม้มาลงอีกครับ มาลงอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยดินกบทับครับ ไม้ที่เป็นท่อนๆเราก็จะเอาไว้ด้านข้างอย่างนั้นแหละ กันดินมันสไลด์ลงมา อย่างน้อยมันก็ยังมีไม้ค้ำครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆอีกด้านหนึ่งดีกว่า นี่ครับ ผมพามาดูใกล้ๆฮะ ได้แล้วนะ ได้ความกว้างตามที่เจ้าของเขาต้องการนะคะ นี่เขาถมเผื่อมานะ ที่เขาจริงๆอยู่ที่ไม้นี่ฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆฮะ อยู่ที่ไม้ปักไว้ฮะ นี่ ไม่ใช่เท่านี้นะ ไอ้นี่เผื่อมาถึงตรงนี้ฮะ คือทำความกว้างให้มันมาถึงตรงนี้ แต่ที่เขาอะถึงตรงนู้นครับ เผื่อออกมาประมาณ 3-4 เมตรครับ นี่ขยายให้มันกว้างมา ถ้าเอาพอดีกับที่ของตัวเอง มีโอกาสที่พังสไลด์มาได้ค่ะ ก็เลยต้องเผื่อออกมาฮะ นี่ฮะ ความกว้างได้แล้ว เดี๋ยวเจ้าก้านยาวก็จะทำการเดินเหยียบบดอัด แล้วก็ดึง slope ด้านนี้ฮะ อีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นการเสร็จครับ เสร็จไปช่วงหนึ่งฮะ เดี๋ยวพอเสร็จจากนี่ปุ๊บ ผมก็ต้องเอาดินมาถมให้มันเสมอกันฮะ เสมอกับตัวด้านบนนี่นะ ด้านบนนะสะอาดและโล่งและหัวหน้าแม็กปรับเกียร์สะอาดแล้วฮะ ถมให้มันเสมอตัวนู้นครับ ไล่มาเลยฮะ จนมาถึงตรงนี้แหละ เท่าไรเท่ากันเจ้าของก็ว่า ขอให้อยู่อย่างเดียวครับ กลัวอย่างเดียวกลัวจะไม่อยู่ นี่ ไอตอนซื้อที่แกก็บอกว่าไม่รู้นะ เห็นเจ้าของก็ชี้นึกว่าอยู่ตรงนี้ไม่อยู่ในสระ พอทำไปทำมามาเจ้าหน้าที่รังวัดที่ดินมาวัดให้โอ้ ที่แกตกเข้าไปอยู่ในสระฮะ ก็เลยทำไงล่ะต้องยอมลงทุนครับเพื่อจะได้ที่เต็มที่ฮะจะได้ที่ เนื้อที่กลับคืนมาฮะ นี่ฮะ ทั้งเศษปูนเศษหญ้า กิ่งไม้กิ่งอะไรเอามาลงยัดอยู่นี่หมดเลย จังหวะช่วงที่ว่าช่วงนี้ห้ามมีการเผาเนาะ พอดีเลยฮะ ไม่ได้เผาเลยฮะถมทับไปเลย นี่ฮะ ถมทับไปเลยฮะ แต่ยังน้อยพื้นชั้นล่างเราเป็นเศษปูนอยู่แล้วฮะ แข็งอยู่แล้วครับรองรับอยู่ข้างล่าง โอกาสที่จะพังมีน้อยฮะเพราะว่าเรามี พื้นฐานที่แข็งฮะที่รองรับน้ำหนักของดินกดทับไปนะ เหลือไม่กี่ ชั่วโมงนะผมก็ตีไว้ว่าประมาณอีกชั่วโมงกว่า นี่เห็นไหมนี่เจ้ากันยาวกดไปนะฮะกดเลยฮะกดให้มันอยู่ขอบไปฮะนี่ ไม่ให้มันไหลไปไหนกดอยู่นั่นแหละแล้วก็เอาดินทับ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายจะเดินย่ำ ย่ำไปย่ำมาแล้วก็จะกด ดึง slope แบบกดครับ แบบเอาบุ้งกีตบตบเข้าตบเข้าครับให้มันแน่นกว่าเดิมฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะเป็นรายการวิ่งดินครับ รายการ6ล้อ6ล้อก็จอดมาได้ วันนี้วันหนึ่งเต็มๆเมื่อวานก็ครึ่งวันครับ หยุดพักวันครึ่งครับ6ล้อดั้มTeam งานบุญรอดให้พักก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ ลุยกันเต็มสูบเลย ไม่ใช่น้อยๆนะดินนะ ผมกะว่าประมาณ 400 ถึง 500 รถนะ แล้วเพราะว่าแกจะเสริมให้สูงกว่าถนนอีก40เซนอีก50เซนครับ โอ้ ไม่ใช่น้อยๆเหมือนกัน เฉพาะหลุมนี้ ก็เป็นร้อยแล้วฮะเป็นร้อยเที่ยวแล้ว ไม่ไปไหนเหมือนกันนะเจ้าของนั่งเฝ้าเหมือนกัน อยากจะเห็น อยากจะรู้ ว่าผมจะทำยังไงนี่อาจารย์ทุยก็ เกลี่ยดินไปด้วยกดไปด้วยนะกดไปด้วยฮะ เกลี่ยดินไปด้วยกดไปด้วย ถ้าจะให้ดีที่สุดนะตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วอะ เอามาเลยครับ ทั้งหญ้าแฝก ตะไคร้อะไรก็แล้วแต่ ที่ว่ากันดินเซาะได้อะเอามาเสียบเสียบเสียบไปเลย เสียบด้าน slope ไว้นะ ป้องกันดินเซาะฮะมาเสียบไว้เลยฮะพอเสร็จทำเสร็จแล้วนะ พวกนี้เกิดง่าย ปลูกง่ายฮะ หญ้าแฝกอย่างนี้ตะไคร้อย่างนี้ฮะเสียบไปเลยฮะ แต่ยังดีนะที่ทำช่วงหน้าแล้ง ถ้าทำช่วงหน้าฝนนี่ฝนตกมานี่ผมว่าเซาะหมดแน่นี่ หลายขั้นตอนนะ ทีแรกก็ว่าจะถมไล่มาเรื่อยไล่มาเรื่อยแต่เจ้าของก็ว่า กลัวดินมันสไลด์พังลงกลัวจะไม่อยู่ ก็เลยช่วยกันออกความคิด เอานี่แหละ สิ่งรอบตัวเรานี่แหละเศษปูนอย่างเงี้ยเศษไม้อย่างเงี้ยแหละเอาไปลองฮะ ค่อยๆทำทีละชั้นฮะทีละชั้นมาฮะ ค่อยๆเหมือนทำถนนนะถนนเขาก็ทำทีละชั้นทีละชั้นครับ ถ้าถมทีเดียวไล่มาเนี่ยไล่มาเนี่ยถมหน้ากระดานไล่มานะไม่แน่นนะ อย่างเงี้ยแน่นฮะเพราะว่าเราทำทีละชั้นเนี่ย น้ำนี่ไม่ลึกนะครับ เหลืออยู่ประมาณ ครึ่งหัวเข่าอยู่ประมาณเท่าหัวเข่าครับ เจ้าของเขาสูบน้ำเจ้าของที่นะคนเก่าสูบน้ำให้ครับ ที่แรกเต็มสระเลย1 วันกับอีก1 คืนเขาว่างั้นกว่าจะแห้งกว่าจะเหลือแค่นี้ไม่แห้งเหลือแค่นี้ เมื่อวานผมก็เลยให้ลูกน้องลงไปวัดดูฮะถ้ามันสูงถ้าน้ำมันเยอะเท่าเอวผมก็ว่าจะเอายูคามาปักแต่นี่น้ำแค่ ไม่ถึงหัวเข่าครับแค่ครึ่งหน้าแข้ง30 เซน แล้วก็ลองกดดูพื้นข้างล่างแข็งฮะ แข็งดีฮะขี้โคลนนิดเดียวฮะก็เลยไม่ต้อง เอาไม้ยูคามาปักครับ ทำแบบนี้เอาทำทีละชั้นเอาฮะ ไล่ทีละชั้นทีละชั้นแล้วก็เหยียบบดอัดบดอัดแล้วก็ขึ้นทีละชั้นครับนี่ เกลี่ยแล้วก็กดให้ด้วยนะ เกลี่ยแล้วกดด้วยฮะ เดี๋ยวสักหน่อยก็จะเดินย่ำฮะ ย่ำไปย่ำมาฮะ สัก 2-3 รอบ แล้วจะทำการดึง slope ทีนี้ก็เป็นอันว่า จบภารกิจของเจ้าก้านยาวครับกับการกบสระ ที่กบแบบไม่เต็มบ่อฮะแล้วก็มีความลึก ก็อยู่ประมาณ6 เมตรได้นะสระตรงนี้นับจาก พื้นด้านบนนะลงไปฮะก้นสระ6 เมตรได้6 เมตรหน่อยๆ บ่อที่มีความลึกต้องใช้แบบนี้ฮะ แต่ถ้าถมเต็มเลยไม่ต้องมีปัญหาฮะเอาดินมาไล่เลยใส่เลย ใส่ไปเลยฮะถ้าถมเต็มสระนะแต่นี่ถมไม่เต็มสระไง ถมแบบ ไม่ถึงครึ่งบ่อ ส่วนหนึ่งครับถ้าแบ่งเป็น4 ส่วนก็จะถือว่าส่วนหนึ่งของบ่อฮะที่ถมเข้าไป เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะ เดี๋ยวค่อยเอาดินมาใส่ เอาดินมาใส่นี่ก็ผมถอยมาเทนะ แล้วก็ดันมาเรื่อยถอยเทดันมาเรื่อยเปรียบเสมือนว่าย่ำไปอีกตัวครับ อีกชั้นหนึ่งฮะ ไม่ใช่ว่าถอยมาตรงนี้เลยนะ แล้วก็ดำรถไถปาดยอดไม่ใช่งั้นนะฮะ จะถอยเทดันถอยดันครับ เทแล้วก็ดันมาครับไล่มาเรื่อยไล่มาเรื่อยให้ย่ำไปในตัวอีกรอบหนึ่งฮะรอบชั้นสุดท้าย ค่อยๆขึ้น ทีละ30 เซน30 เซนจนได้ระดับนี้แหละ ระดับที่เขาต้องการนะพรุ่งนี้นะก็จะทำแบบนี้อีก ดินเท่าไหร่ไม่จำกัดครับ ขอให้ทำแบบนี้ฮะ เพื่อความแน่นฮะเพื่อการแน่นเพื่อการดินสไลด์ อ่ะเดี๋ยวพินว่าคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ กับการ ถมสระไม่เต็มบ่อฮะกลัวดินพังฮะ ของเจ้าก้านยาวได้เสร็จแล้วฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ